นึกว่าเจ้าสาว พลอย เฌอมาลย์ สวมราตรีสีขาวออร่าสะดุดตาวาสนา โต้งทูพี พลอย เฌอมาลย์ ทำไทม์ไลน์ว้าวุ่นโพสต์ภาพอวดหุ่นในชุดราตรีสีขาว พร้อมเผยเครื่องหน้าเนียนสวยดุจเจ้าสาว จนแฟนๆคอมเมนต์ชื่นชมสวยกินคนเกินไป ทำเอาไทม์ไลน์ไอจีสั่นสะเทือนไม่หยุด ภายหลังจากนางเอกตัวแม่ตัวมัมอย่างสาว พลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์ได้โพสต์ภาพขณะสวมใส่ชุดราตรีสีขาว ประดับประดาด้วยกลิตเตอร์ระยิบระยับ พร้อมสไตล์การแต่งหน้าสีชมพูอ่อนที่ดูหวานดุจเจ้าสาวจนแฟนๆถึงขั้นรัวแป้นพิมพ์แซวออร่าเจ้าสาวมาก โดยสาวพลอยได้โพสต์ภาพดังกล่าวผ่านทางไอจีเฌอมาลย์พร้อมแคปชั่นที่ทำเอาใครหลายๆคนอ่านแล้วถึงกับยิ้มได้ เป็นคนที่ไม่ค่อยถือตัว ส่วนมากถือแต่ของกิน ก่อนจะปิดท้ายด้วยอีโมจิส่งจุ๊บ ดูขี้เล่นตามสไตล์ของเจ้าตัว ด้านแฟนๆหลังจากได้เห็นลุคสวยๆของสาวพลอยในชุดราตรีเจ้าสาว ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างคับคั่งอาทิจะเป็นลมสวยมากสวยเผื่อคนทั้งโลกเหรอคะพี่พลอย ชุดสวยคนสวมใส่สวยยิ่งกว่าอีกงดงามดั่งเจ้าหญิงเลยค่ะ สวยปังที่สุดเลย นอกจากคอมเมนต์อวยยศที่เยอะจนแทบจะล้นไอจีแล้ว ก็ยังมีแฟนๆ บางคนเข้ามาคอมเมนต์แซวไปถึงหวานใจของสาวพลอยอีกด้วยว่า วาสนาพี่โต้ง ซึ่งประโยคดังกล่าวกำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก ในหมู่ชาวเน็ตที่มักจะใช้คอมเมนต์แซวคนที่มีแฟนหล่อหรือสวยนั่นเอง